เราเอาพุทรามาล้างน้ำก่อนนะคะ เพื่อนๆล้างสัก 2-3 น้ำ แต่ก็สะอาดอยู่นะคะพุทราป่าสะอาด เปรี้ยวเปรี้ยวอมหวานอร่อยมาก ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ เราผสมน้ำตาลกับเกลือข้างนอกเลยนะคะ เราจะผสมน้ำตาลเราใช้น้ำตาลอ้อย เพราะว่าจะหอมอ่ะจะอร่อยพี่น้อง น้ำตาลกับเกลือเราจะผสมข้างนอกเลย นำกระทะขึ้นตั้งไฟ เราเอาน้ำตาลกับเกลือผสมกันเทลงไป น้ำตาลอ้อยจะหอมนะคะ จะคนตลอดเวลานะคะ ถ้าเราไม่คนน้ำตาลจะติดก้นกระทะ ผสมจากข้างนอกไปอ่ะจะดีกว่า ที่เรามาตั้งผสมข้างในนะคะ เราจะคนเรื่อยๆ ใช้ไฟอ่อนปานกลางนะคะ เราจะไม่การเชื่อมพุทราจะไม่คล้ายเชื่อมพวกมะละกอหรือว่ามะเขือเทศนะคะ เราจะไม่ใส่ไปตอนที่ว่า น้ำเชื่อมอย่างนี้ เพราะว่าพุทราจะแตกจะเละยางออกจะเหนียวจะไม่น่ากินนะคะ พุทรากับมะเขือเทศจะคนละอย่างเลยจ้ะ แล้วเราก็ใส่พริกลงไปพริกเนี่ยใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่ชอบเผ็ดนะคะ เผ็ดมากใส่มากเผ็ดน้อยใส่น้อยนะคะ สามารถปรับ เปลี่ยนปรุงปรับแปลงได้ เราก็จะใส่กุ้งฝอยกุ้งแห้งไปนะคะ เราพุทราลงไปเลย ได้แล้วเรายกลงเลยค่ะ เสร็จแล้วตามด้วยกุ้งจ้ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ พุทราเชื่อมเพื่อนๆชอบเมนูนี้อย่าลืมไปทำนะคะตอนนี้พุทราที่บ้านเราเยอะนะคะเก็บไปเชื่อมทำกินกันในครอบครัวนะคะรับรองอร่อยแน่สูตรนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดคลิปหน้าครัวอิ่มอร่อยมีเมนูดีๆเด็ดๆอะไรมาแบ่งปันสู่กันทำกิน